อาแอนดี้ ลือต้องกวักให้หมดเลยนะ อย่าให้มันตกถึงมืออาเนียมแล้วก็ลูกๆฝ่ายนุ่งได้ ลือเข้าใจไหม
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง เรื่อง การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ด้วยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติได้เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศไว้แล้ว ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
เล่งกะขายไม่เล่ง จะมาเล่งกะอ้วเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล